ต้องการอะไหล่รถยนต์นึกถึงเรา CL อะไหล่ยนต์เรามีอะไหล่ไว้บริการคุณ เรารับประกันสินค้าทุกชิ้น 6 เดือน สนใจติดต่อ CL อะไหล่ยนต์ครับ
สวัสดีครับแฟนๆรายการ Speed Race Truck ครับ ก่อนอื่นครับผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ 2016 นะครับ ปีนี้นะครับก็ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ แฟนๆรายการทุกท่านนะครับ สำหรับปีนี้นะครับประเดิมครับเทปแรกอาทิตย์แรกของปี 2016 นี้นะครับ ผมพาแฟนๆรายการมาแถวนี้ครับย่านบางใหญ่ครับหมู่บ้านพระปิ่น3ครับ มาชมตัวแรงแล้วก็มาชมร้านนะฮะ อู่กระบะแต่งนะครับ ที่มีชื่อว่าอาร์ตบางใหญ่ที่เหล่าบรรดานักแข่งเพื่อนๆในวงการรู้จักกันนะครับ เรามาดูว่าทางอู่อาร์ตนี้ มีอะไรให้ทางเราชมบ้างครับ แต่แน่ๆครับ ของเขามีกล่องซิ่งครับ จูนมือครับเขาบอกว่าแรงไม่ธรรมดา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ ว่ากล่องของเขา จะดีมากแค่ไหนดียังไง เดี๋ยวตามผมมาชมเลยครับ ไปดีกว่าครับ นี่นะครับเราก็มานั่งอยู่กับนี่ครับเจ้าสำนักครับ แนะนำชื่อหน่อยครับ
สวัสดีครับ ครับผมอาร์ตบางใหญ่นะครับ
อาร์ตช่วยเล่าประวัติความเป็นมาหน่อยได้ไหมว่าก่อนที่จะมาเปิดอู่แต่งรถกระบะเนี่ยก่อนหน้านี้อาร์ตทำอะไรมาก่อนไหมหรือว่า เป็นเด็กเล่นรถธรรมดาก่อน
ก็เด็กเล่นรถธรรมดาเนี่ยพี่ก็ชอบ
อ่าฮะ ชอบ
ชอบเลยนิสัยคือชอบรถเร็วชอบรถแรง
อ่าฮะ
ก็เริ่ม มาเล่นดีเซล
อ่าฮะ
ตอนแรกเล่นเบนซินก่อนก็มาเล่นดีเซล
อ่าฮะ
มาเจอพี่บอย
บอยฟิล์ม
ใช่ครับพี่บอยฟิล์มชาก็
อ่าฮะ อ่าฮะ ชักชวนกัน
ครับก็เริ่มทำรถ
อ่าฮะ
ก็เริ่มพี่บอยก็เริ่มแนะนำธุรกิจให้ก็คือเริ่มเปิดเป็น shop ขึ้นมา
อ๋อแล้วรถคันแรกที่ใช้ทำแข่งขันของอาร์ตเป็นรถอะไรครับ
เป็นเชฟสี่ประตูอะครับ
เชฟสี่ประตูอ๋อที่ว่าอดีตเคยแชมป์งานชิง
ใช่เลยพี่ปีแรก
ที่ ปีแรกรุ่นสี่ประตูเลย
ใช่เลยครับผม
สร้างชื่อให้อาร์ตเลยคันนั้น
ถ้วยยังเป็นสเวิร์นอยู่เลยพี่
อย่ามาลื้อฟื้นเลยเดี๋ยวทำให้ใหม่
ไม่
ตอนนั้นเป็นคันแรกของอาร์ตที่ลองเล่นเลยไหม
ใช่ครับเป็นคันแรกเลยไหมคือเป็นตอนแรกเป็นไททันก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็มองดูว่ามันยังโดนพวก D-Max เชฟสวนอยู่
อ่าฮะ
เราก็เลยขายแล้วไปเอาเชฟมา
อ่าฮะ
ก็เริ่มทำเครื่อง 2005 โดยใช้กล่อง Alpha Tech
อ่าฮะ
ก็เร็วเหมือนคุยนะพี่นะ
อ่าฮะ
ก็เร็วที่สุดแล้วชั่วโมงนั้นคือ 12.9 ในเทอร์โบเดิม
อ่าฮะคือ 2005 ด้วย
เครื่อง 2005 ด้วย
อ่าฮะ
ครับก็นั่นแหละหลังจากนั้นมาก็ เริ่ม
เริ่มพัฒนา
เข้าสู่ใช่ครับเข้าเต็มตัว
แล้วหมดจากเชฟคันนั้นแล้วมันจะมาคันไหนต่อไหมที่ทำมาเรื่อย
เล่นรถ มาก็จะมาเป็น 7788 คือ D-Max สีบอล
ๆอ่าฮะ
ขาย4ประตูปุ๊บก็มาซื้อ D-Max สีบอล
อ่าฮะ
ก็วิ่งอยู่ได้พักหนึ่ง
อ่า
ก็ตอนนี้ก็รถไปอยู่กับ อิสดาวช็อปที่หาดใหญ่เขาก็ใช่เขาก็ทำต่อวิ่งอยู่ประมาณปีนึงครับ
อ๋อส่งลงใต้ไปเลย ต่อ อ่าฮะ
ก็ตอนนี้ก็เลยหยุดอยู่เพราะว่าสนามหาดใหญ่ยังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จอ่าฮะ
แล้วก็ไม่อยาก on tour อะไรด้วย
อ๋อก็เลยหยุดพักไป
ครับผมพักอยู่
อ่าฮะ
ครับก็ต่อ
แล้วตอนนี้อาร์ตเปิด shop อยู่ตรงไหนอะ shop
ผมอยู่บางใหญ่ครับ
เปิดอู่บางใหญ่
สมชื่อเลยครับ
ตรงบางใหญ่เลย
บางใหญ่เลยครับผม
หมู่บ้านพระปิ่น
หมู่บ้านครับเป็นสาม
ไม่สามตอนนี้ที่ร้านที่อู่ที่
ครับ
shop เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยบริการอะไรบ้างอะทำอะไรบ้าง
ก็ส่วนตอนนี้ก็คือแทบจะครบวงจรแล้วครับคือทั้งตั้งแต่ตกแต่งเลยครับ
อ่าฮะ
ยกคลัตช์ทำปั๊มหัวฉีด
เปลี่ยนเกียร์ไหม
เปลี่ยนทุกอย่างพี่เครื่องทำ modify ได้หมดครับผม
แล้วก็ตกแต่งห้องเครื่อง ประกอบเครื่อง3,000 3,100
ได้หมดครับได้หมด
ได้หมด
จัดสภาพทำรถแข่งผมจะถนัดแค่โบเล็กๆครับไอ้พวกโบใหญ่ๆผมจะไม่ค่อยถนัด
อ่าฮะ อ๋อคือจะเน้นโบเล็กปากสี่สี่นี่ทำไหม
ใช่ ทำครับผม
ทำไมถึงไม่ขยับเล่นโบใหญ่โบคู่อะไรดู
มัน
ทุนสูง
ไม่ใช่พี่ไม่มีตังค์ครับ
ไม่มีตังค์
หาในทุนครับ
ทุนสูงอ๋อก็คือเล่นโบเล็กไปก่อนพูดง่ายว่าหลังหนหลังหน
<laughs> ใช่ครับพี่ หลังหนุนไม่ค่อยสนับสนุนนะพี่
อ่าฮะคือ
แต่ก็คือขับใช่ใช้งานได้อยู่
ใช้งาน ประหยัดน้ำมัน
ครับ
แล้วก็ขับใช้งานปกติแอร์เย็นเพลงเพราะ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่
และวันนี้ที่เห็นที่กองอยู่สำคัญเลยของอาร์ตทำกล่องเอง
ก็มีคุยกันในเพื่อนฝูงพี่น้อง
อ่าฮะ
ก็
คิดยังไงถึงเริ่มทำกล่องขึ้นมาเอง
มันได้คุยอ่ะพี่ได้คุย ได้ใช้ได้คือได้สัมผัส
อ่าฮะ
และได้รู้ว่าเออโอเคนะมันไปได้
ไม่ได้
ก็เลยจัดการทำเลย
เริ่มทำ
ใช่ครับ
ของอาร์ตนี่มี อันดับแรกเลยเป็นกล่อง
ด้านล่างจูนมือครับผม
จูนมือด้วย
จูนมือด้วยพี่
ไม่เราไม่สนกระแสเหรอว่าส่วนใหญ่
สู้
วัยรุ่นบอกว่าเฮ้ยต้องจูนคอมจู
ใช่ใช่ครับคือใช่คือ
นมือมันจะละเอียดพอมันจะแรงปั๊มไม่แตกเครื่องผมพังไหม
ใช่ ใช่อันนี้คืออันแรกเลยที่ว่าตอนแรกว่าจะมันเจอปัญหาแน่นอนตรงนี้คือแต่ว่า
ต้องเจอปัญหาแน่นอนเลย
เราจะทำแค่เฉพาะคือ เอาให้มันถูก
อ่าฮะ
ก่อนคือตลาดล่าง
อ่าฮะ
ลูกค้าบางคนเขาก็งบไม่พอที่จะกระโดดขึ้นไปเล่นกล่องที่นี่ใช่ไหมครับ
อ่าอ่า อ่าฮะ
กล่องของเราก็คือ ปั๊มไม่เคก
ปั๊มไม่เคกไม่เคกไม่แตก
ไม่เคก ไม่แตกเพราะว่าเราจูนเนี่ยเรารู้ค่าโวลต์
อ่า อ่า
ซึ่งเราทำตัวนี้ขึ้นมา
อ่าฮะ
เพื่อเวลาติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ยเราจะเสียบแล้วเราจูนก่อน
เสียบปุ๊บ อ่า
ค่าโวลต์จะวิ่งที่ตรงนี้
ตัวเลขขึ้นอ๋อ
ถ้ามันต่ำเกินความเป็นจริงเราก็ได้เช็ครถก่อนที่จะปล่อยให้ลูกค้าได้ครับแล้วก็มันก็คือได้ตัวนี้มาแล้วหนึ่งอย่างก็คือจบที่ตรงนี้ปุ๊บกล่อง
อืม
ของเราทำมาเกือบครบทุกรุ่นอย่าง New Shape นะครับในใบเดียวเลย
อ่าฮะ
ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ปลดคลัตช์หมด
อ๋อในใบเดียวใช้ได้หมดเลยปลดคือสตาร์ทเครื่องไม่ต้องเหยียบคลัตช์แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือ V อง VN ใส่ได้หมด
ปั๊มไอ้ปั๊มไฟฟ้าทลายไฟฟ้าเออใช้ได้
ใช่ครับ Toyota KD ใส่ได้หมดครับ
หมด ใช้ได้หมด
ครับแล้วก็เนี่ยก็คร่าวๆก็อย่างเงี้ย
แล้ว ใช้ชื่อผลิตภัณฑ์ว่า
P2 Power ครับผม
P2 Power
ครับผม
by Art บางใหญ่
ก็คอมเมนต์หน่อยครับพี่เวลาด่าก็ได้ด่าถูก
เดี๋ยวถูกโอเคแล้วคือจะ คือพูดง่ายว่าดันลานอย่างเดียวแล้วอนาคตจะทำกล่องยกอะไรไหมยกหัวฉีด
กล่องยกคงไม่อะพี่เพราะเราก็คงจะอยู่แค่ ทันลางของเราอย่างเงี้ยแหละครับพี่เพราะว่าอย่างผมอะทำออกมาปึ้ง
อืม
คงยังไม่พัฒนาถึงขนาดเป็นกล่องยกหัวฉีดละ
อ่ะฮะ
ก็คงจะต้องอาศัยแบรนด์รุ่นพี่
อ๋อ
ช่วยดันขึ้นไปครับผม
แล้วกล่องเนี่ยนอกจาก ความสามารถแล้วเราจะไปบวกกับกล่องยกหัวฉีดบวกหัวฉีด
ครับ
สเต็ปเทอร์โบใหญ่หน่อยกล่องนี้รับได้ไหม
ถ้าเป็นสเต็ปเทอร์โบใหญ่หน่อยคือ
อาจจะเป็น F55 ปาก 44 ไส้ 04เงี้ย
ก็วิ่งได้นะพี่ปาก 44ก็วิ่งได้นะพี่
เนี่ยนะ
ใช่ครับด้านล่างจูนมือผมเคยทำวิ่งได้นะพี่ครับผมแต่ก็มันจะเป็นโบใหญ่ผมมองดูคนที่เล่นโบใหญ่กระโดดข้ามไปแล้วเขาก็จะมองข้ามเราไปแล้วล่ะพี่
ก็จูนพอ อ่าฮะ เขาก็ต้อง แล้วมีรถลูกค้าที่วิ่งลงสนามไหมใส่กล่องด้านล่างแล้วก็
มีครับมีตอนนี้ที่มีอยู่ก็จะมี วุฒไซน้อยกับ
อ่าฮะ
เต้อันนุกครับอู่ครับก็ใส่อยู่ทำการแข่งขันอยู่ตอนนี้ก็
อ่าฮะ
รถ สไตล์รถคือบ้านๆครับใส่ล้อใส่ยางก็ช่วงล่างครบก็วิ่งเลย
อ่า อ่าวิ่งเท่าไหร่อะ
อยู่ 12.2
เทอร์โบเดิม
เทอร์โบมันจะเป็นมินิปาก44
อ๋อนี่อะไร44
ครับก็พูดแบบตรงๆเลยว่ามันเป็นปาก44เพราะ
รุ่นบวกใหม่รุ่น modify ใหม่เงี้ย
ใช่ครับก็คือตามรุ่นที่เขามีวิ่งอยู่ปาก44ตอนนี้
อ่า
มันยังไม่เร็วที่สุด
อ่าฮะ
แต่มันก็ เป็นรถที่มันแรกๆมันก็ไม่ได้วิ่งไง
อ่าฮะ
พอมันมาเจอปุ๊บมันก็ได้วิ่ง
คือผลงานเลย
มันก็ ใช่ครับมันก็เป็นผลงานเลยแล้วก็จะมี
วันนี้ก็มาด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเจาะเรื่องข้อมูลกันเดี๋ยวจะพูดถึงกล่อง
มาได้เดี๋ยวลองไปดูได้ แล้วก็จะมีตอนนี้ก็จะมีน้องไทย
น้องไทยอ่าฮะ
TDN ใช่ครับกำลังทำวีโก้อยู่โบเดิมโบ 3,000 ก็กล่องใบเดียวด้านล่างใบเดียวเหมือนกัน
อ่าฮะก็กล่องนี่เหมือนกัน ใบเดียวเลย
ใบเดียวเลยครับพี่ก็
แล้วก็บอกว่าฉีดเอา
น่าครับก็ตามสไตล์เขาตามทางอู่เขา modify เอาอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมี All New
อ่าฮะ
All New ก็เป็น Euro 4
Euro 4
ใส่ใบเดียวเลย แต่ modify เครื่องมาจากอู่ช่างน้อยสแกงาม
อ๋อคือเครื่องทำมาแล้ว
ทำมาแล้วครับก็คือเกียร์เดิมวิ่งอยู่ตอนนี้สนามสระบุรีอยู่ 13.2 run แรกวินาทีคือเครื่องประกอบเสร็จก็วิ่งเลย
แล้วก็ช่วงล่างก็รถบ้านๆเลย
ช่วงล่างก็ A-arm เลยครับ
ธรรมดา
ใช่ก็คือ A-arm ตามสไตล์ครับเดี๋ยวนี้ก็รถหลังถนนก็
อ่าฮะ
A-arm หมดแล้วพี่
AR อ่า
ไม่มีคำเผาแล้วก็เนี่ยครับตอนนี้ก็มีฝากติดตามอยู่ก็ 3-4 คันตอนนี้
ที่เห็นเวลาแน่นอน
ใช่แล้วก็จะมีของผมแล้วครับ7788ก็คือไอ้คันบอลนะครับพี่
อ่า
ก็น่าจะเร็วๆเนี้ยครับออกมาวิ่งแน่นอน
แล้วการติดตั้งนี่ติดตั้งยากตัดสายต่อสายไฟเยอะไหมบางคนบอกว่าอุ้ยรถผมใหม่ Euro 4 All New ตัวใหม่ตัดผมเยอะไหม
มันก็สายไฟเราก็มันก็ไม่เยอะนะพี่ก็ตามด้านล่างอ่ะพี่มันคงไม่มีเยอะถึงขนาด คนอื่นอ่ะใช่มันก็คงจะไม่เยอะแต่ว่า
วุ่นวาย สี่ห้าเส้นอยู่ไหม
<coughs> ของเราอยู่ประมาณ6เส้น
หกเส้นกาวบวก
ใช่
ไอจี
แค่นั้นพี่แม้มันไม่มีอะไรเยอะเลย
แอปแล้วก็เซ็นเซอร์ปั๊ม
ใช่ครับไม่มีด้านล่างมันไม่มีคำว่ายกหรอกพี่
อ่าฮะ
ควันดำๆมันไม่ใช่ด้านมันไม่ใช่
เออแล้วพูดถึงควันดำแล้วควันจะดำไหมบางคนกลัวเรื่องควันดำ
อันนี้ควันน้อยครับ
อ่าฮะ
ควันตาม step เลยคือใส่มันได้เต็มที่ก็แค่หัวฉีด standard เราไม่ได้ว่าใส่ปั้งเราวิ่งออกไปในควันท่วมเลยแล้ว
อ่า
วิ่งไปสักพักเบอร์
อ๋อ
ใบนี้ไม่มีแน่นอนครับ